สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนสุขหมองสุบอลเนาะค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพอกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ พาพี่พ่อน้อง อยู่กลาง ทงกลางทาบรรยากาศยกเสาเอกเสาโท บ้านน้องสาวเด้อค่ะเด้อ นี่คือบรรยากาศยกเสาเอกเสาโท ค่ะ มี ญาติพี่น้องมารวม ยกเสาเอกเสาโทกัน หลายเนาะค่ะเนาะ กำลังทยอยมากะ หลายค่ะ บรรยากาศ ใส่ นี่ก็ เขาก็มี ดอกไม้ใบคูณใบย่อ เหรียญเนาะค่ะเนาะใส่ไว้ในหลุม เพื่อเป็นสิริมงคล ใบย่อ
เอาละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ เอออยู่แถวๆนี่ละเราไปจังไหนเห็นอยู่เห็นอยู่ พี่น้องเฮามาหมดละ
บรรยากาศคึกคักแน่เด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ
ใส่หลายๆเลยใส่ไปรถเป็นกลางเป็นใบเป็นรถเป็นงาเลย กลางเป็นงาเป็นเข้ามามันสิบ่พอนติ
เสามันก็หลายพะโลโพดตั้ง20ต้น ที่ชนะยางล้มเสา
เสาโท คูณใบคูณใบย่อ หลุมละ9 บาท9 เหรียญ รวมทั้งหมด20ต้น
เออนี่เสาโทนี่อยู่พี่ เอาพ่อใหญ่ว่ามา เอาวันนี้ละ มองร้านมอง บ่ผักก็มาบ้านเฮามาคือสั่นแท้
กล้องเจ้าไทยนะ
ผูกเสากับบ่
อันนี้เป็นวิดีโอ
มิตรบาเจ๊ก
มาบัดนี้มาเอาเสาแหกเสาขวนขึ้นก่อน
ถ่ายภาพนิ่ง
เอาสร้างเตรียมได้ที่บัดเตรียมไม้ห้อง
เอาตัวไหนไงคือก้อนตัวพี่ตีมาพี่บาน
แก้มแก้มแก้ม
ครับผม เอาตอนนี้เอา ไปละต้องเอาเงี้ยไปเหยียบหัวเสายายเด้อ เดี๋ยวให้มันสู้เสาจังน้อยก่อน ทางมันแดงก่อน เอา เข้าไป เอา ยังออกแล้วยังออกยังออก เตะมาเตะมา ได้โย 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 เอ้า เอาให้จ้างเพิ่นตีเอาบัดนี้ อ้าว เพิ่นเอาอีกบอกลูก เอาตีเจ้าระวังดีเด้อบ่ได้ เอาเตะไปเพิ่น อิดบ่ทันออกเบิด ก็ได้เอาอิดห้องวะ โอเค เอาอิดมาห้องนี่ล่ะแม่
ไอ้แม่สู้ใส่ก่อนเลยแต่แกไปนั่งรออยู่ศาสตร์ บรรยากาศเสาเอกเสาโทด้วยค่ะเด้อ บรรยากาศเสาเอกเสาโทเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อย บ้านน้องสาวเนาะค่ะเนาะ เสาเอกเสาโท บรรยากาศญาติพี่น้องก็มาหลายเนาะค่ะแม่นเบิดค่ะแม่นเบิด วันนี้ก็จะได้เชิญไปบ้านแล้วบ่ได้ไปกินข้าวอยู่บ้าน เชิญนั่นยาเอ้ย ยาเชิญสร้างเพิ่นมากินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนได้ไง บรรยากาศหลังจากยกเสาเอกเสาโท บ้านน้องสาวแล้วเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มากินข้าวอยู่บ้านเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวอยู่บ้านยายเพ็ญนี่บรรยากาศอยู่บ้านยายเพ็ญเหรอค่ะนี่อยู่กิน อยู่ใต้โรงรถเลยค่ะนี่ บรรยากาศใต้โรงรถ หลังจากยกเสาเอกเสาโทแล้วเนาะค่ะเนาะก็เขามากินข้าวอยู่บ้านยายเพ็ญเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มากุ๊กหลังบ้าน มาหากุ๊ก เมนูเรามีอะไรบ้าง โอ้ขนมจีนน้ำยาของหวาน หมอนั่นมันคืออะไร
อันนี้
ต้มไก่
ต้มไก่ค่ะ
อ๋อต้มไก่อันนั้นคืออย่าง
อันนี้แกงฟักทอง
เกี๊ยวฟักทอง อันนี้ก็ขนมจีนน้ำยาเต็มเนาะค่ะเนาะนะอยู่ กุ๊กเราก็มีแต่คนสวยๆ
ค่ะ สวยค่ะ
ค่ะสวยค่ะสวยนะคะไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ
ทั้งสวยทั้งหล่อ อันนั้นก็น้องเขยอันนี้ก็น้องสาวอันนี้ก็น้องสาวโอ้ ออกกล้องกันเลยนะจ้าวันนี้นะจ้า <laughs> วันนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่ยก เสาเอกเสาโทของบ้านน้องสาวอยู่ข้างนอกแล้วเนาะค่ะเนาะก็กลับเข้ามาบ้านค่ะ กินข้าวกินน้ำกันค่ะ บรรยากาศคึกคัก คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลรักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ